สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาชมสวนนะคะ บ้านไร่นะคะแม่ก้อยพาทำค่ะเย็นนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่โกกิ
รดน้ำต้นไม้ค่ะ
รดน้ำต้นไม้แล้วก็ไปดูสระที่เราขุดใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋า
ใช่ค่ะ
เราก็รดน้ำต้นไม้กันยังไงนะคะทุลักทุเลขนาดไหนนะคะ ที่สวนเนาะไปดูด้วยกันเลยนะคะ
ว้า
ไปกันเล
ว
ย
เมื่อกี้ตกใจหมดเลย
เออตั้งแต่ตกใจหมดเลยนี่เรามารดน้ำต้นไม้ตอนเย็นเนาะน้องกิ๋วเนาะ ไงครับพี่ไก่ เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำชื่นใจ ไปดูที่ ปลายปลายทาง ถึงแล้วถึงแล้ว ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็นนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้ามาครับผม กิวจะพาคุณแม่ไปไหนคะลูก
ไปตรงสะพาน
อ่าไปเพราะว่าไปดูน้องกิ๋วยังไม่ได้มาดูสะพานใช่ไหมคะสะพานที่เราใส่ใหม่นะคะ พี่โกกี เป็นไงคะพาน้องไปดูสะพานใหม่มาหรือยังคะลูก
เย็นมาก พาไปดูแล้ว
พาไปดูแล้ว
พาไปเมื่อกี้แล้ว
ไปดูไป นี่ค่ะเพื่อนๆนี่พามาชม ที่นาตอนเย็นๆนะจ๊ะ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เนี่ย เราเกี่ยวข้าวไปแล้วให้เขาไถแล้วไถตีพรวนไปสองรอบแล้วค่ะเพื่อนๆอ่านี่ นี่ พ่อบ่อซีเมนต์
นี่ของเขา
อ๋ออยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะโอ
แล้วก็อยู่ตร้งนู้น
ค่ะ
ตรงนู้นค่ะแม่
ไหนคะลูก อ๋อมีสองเนี่ยมีสะพานตรงนี้ค่ะเพื่อนๆหนึ่งแล้วก็ สองตรงนั้นนะคะเพื่อนๆโอ้โหแดดยังดีอยู่เลย โอ้โหโอ้โห อ่าจอดรองเท้าดีๆนะคะ อ่าสบาย ค่ะเพื่อนๆจ๋า น้ำเย็นไหมคะนี่ขนาดแดดร้อนก็เย็นเหรอคะพี่โกกิ อืมเดี๋ยวใกล้ถ่ายเพื่อนๆดู ตรงนู้นไกลๆค่ะเพื่อนๆ ไปละเดี๋ยวแม่ก้อยจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะดอกบัวที่ แม่ก้อยปลูกไว้นะคะเพื่อนๆจ๋า บานเพิ่มหรือเปล่าหนอ โอ้โหด้านบนนี้สวยค่ะเพื่อนๆ สูดอากาศบริสุทธิ์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงที่ตรงที่แม่ก้อยมาขุดไว้นี่เขาเป็นแบบคล้ายๆเหมือนทางเลี่ยงเมืองอะค่ะเพื่อนๆจะ ไม่มีโรงงานไม่มีอะไรเรียกว่าจะเป็นแต่ทุ่งนาเลยอะค่ะเพื่อนๆค่ะดีมากเลยอะ มีความเป็นธรรมชาติมากๆและไกลๆลิบๆที่เพื่อนๆเห็นไกลๆนะก็จะมีทางรถไฟ
นี่แม่ดอกบัว
อำเภอจตุรัสผ่านด้วยค่ะเพื่อนว้าวโอ้มีอีกหลาย
แต่ว่าตอนนี้มันหุบแล้ว
รูปแล้วเหรอคะลูกเขาไปบานอ๋อบานตอนเช้าเหรอคะลูก
นี่มันบานใช่บานตอนเช้า
ตอนเช้านะคะ
ถ้ามาตอนเช้าจะสวยมาก
อืม
ดอกสีชมพู
ดอกสีชมพูเลยเรามาไม่ทันไงเพื่อนๆจ๋าเขาหุบไปแล้วอะเนาะนี่แล้วก็มีบัวแบ้บัวเล็กๆด้วยเพื่อนๆนี่ร่องนี้มีแร่ธาตุสารอาหารเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆจ๋าสะพานข้ามอีกชิ้นหนึ่งเนาะ ชิ้นนี้นี่น่าจะเป็นเท่าไหร่คะลูกสี่เมตรนะคะเพื่อนๆอ่ะเชิญเชิญค่ะคุณลูกตามสบายนะคะ <laughs> เป็นไงคะพี่โกกีน้องเกียว
น้ำเย็นเหมือนเดิม
น้ำเย็นเหมือนเดิม
ตอนนี้รู้สึกลึกเท้า
โอ้มองมุมนี้สวยมากเพื่อนเรียบร้อยแล้วไปเราโอ้แผ่นนี้ยาวจริงๆ
ยังไง
อืม โอ้พี่โกกีลุยแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ละต้นนานๆหน่อยค่ะลูก
อยากโดนด้วยจัง
ได้ค่ะตามคิวค่ะตามคิวค่ะเด็กๆ <laughs> มีศึกศึกชิงคนรดน้ำต้นไม้ค่ะอืม เพื่อนท่านไหนขาดคนรดน้ำต้นไม้นะคะโทรบอกด่วนค่ะ <laughs>
ให้หนูว่า
อ่าให้น้องกิ๋วเลยค่ะ อ่าเน้นเน้นเน้นทางดินก่อนแล้วค่อยไปทางใบค่ะลูก <laughs> ได้ได้คุณแม่โดน โอเคครับลูก ตรงนี้เราก็มีมะละกอมีสมุนไพรมีแคนาค่ะเพื่อนแล้วก็มีมะขามเทศ แล้วก็พุทราสามรสนะคะ แล้วก็มี ลูกว่าลูกว่าโบราณ นู่น เครื่องสูบฮอนด้าเราอยู่ตรงนู้น สาสามรถแม่ก้อยได้น้ำแล้วเห็นต้นไม้ยิ้มให้พี่กายไหมลูก
ไหม
ต้นไม้บอกว่ารักพี่ไก่มากๆเลย เน้นตรงใต้ต้นมะขามเทศครับเพราะว่าคุณคุณแม่มีผักหวานอยู่ลูกเคล็ดลับรดน้ำต้นไม้นะคะ ถ้าต้นใหญ่มากๆเพื่อนๆต้องรดให้ชุ่มนะคะรดอย่ารดแป๊บเดียวรดนานๆนะคะว่าให้ชุ่มชื้นถึงรากเลยค่ะเพื่อนๆทำอะไรกันเนี่ยเด็กๆ น้ำต้นไม้นะคะที่เหมาะสมนะคะเพื่อนๆก็มารดตั้งแต่หกโมงเช้านะคะถึงเจ็ดโมงเช้านะคะถ้าจะไล่เพี้ยไฟไรแดงนี่มาไล่ สามสี่ โมงเช้าช่วงแดดจัดๆนะคะรดน้ำต้นไม้ตอนเย็นก็ตั้งแต่สี่โมงถึงห้าโมงเย็นกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อากาศร้อนๆนะคะเพื่อนสามารถรดน้ำช่วง บ่ายๆได้นะคะต้องเพิ่มเวลาจำนวนในการรดน้ำต้นไม้นะคะจะทำให้ต้นไม้ของเพื่อนๆรอดเนาะนี่ปลูกใหม่ๆยิ่งต้องดูแลต้นเล็กมากต้องมีแสแลมคุมนะคะ เล็กมากๆจริงๆนะคะพยายามปลูกใต้ต้นไม้จะดีมากๆค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ก้อยจะให้พี่โกกีนะคะเป็นพิธีกร
นี่นะคะก็มา สูบน้ำรดน้ำต้นไม้อยู่ที่นานะคะ โดยที่ใช้น้ำในสระนะคะโคน กายก้อนกำลังโรดน้ำโซนไม้อยู่นะคะ อันนี้ก็คือต้นไม้ยม ค่ะสวัสดีค่ะพี่กายโอ้และนี่ก็คือต้นไผ่ของเรา
มาก อันนี้มะขามเปรี้ยวยักษ์ค่ะที่พี่ไกด์รดน้ำต้นไม้อยู่ค่ะ อ่าต่อไปเป็นหน้าที่พี่โกกี น้ำในสายเย็นไหมคะพี่โกกี
เย็น
เย็นดีค่ะ โอ้มีบริการล้างโต๊ะให้คุณแม่ด้วย
สามสาม
รดค่ะฉีดฉีดขึ้นขึ้นบนใบด้วยค่ะลูกให้ล้างฝุ่นล้างอะไรล้างแมลงไล่แมลงค่ะลูก ใส่สายเลยค่ะน้องโกกิใส่สายใช่ใช่ค่ะลูก ลำต้นด้วย รดน้ำต้นไม้นะคะเราควรจะรดนะคะทุก สองสาม วันขยันมากๆนะคะเพื่อนๆรดได้ทุกวันเลยนะคะที่ไหนแห้งแล้งค่ะอย่างบริเวณที่สวนแม่ก้อยนะแห้งแล้งมากเราก็ต้องรดทุกวันนะคะเพื่อนๆจ๋ารดตั้งแต่นะคะรากลำต้นกิ่งก้านใบชายพุ่มนะคะชายพุ่มดูไงคะแม่ก้อยก็คือจับชายกิ่งนะคะทิ่มลงดินค่ะบริเวณนั้นแหละค่ะ อย่างนี้เลย โอ้ ไม่ธรรมดานะมือแม่ก้อยยาวนะเพื่อนๆนะโอ้สมกับว่าเขาเรียกว่ามะขามเปรี้ยวยักษ์เนาะ อ๋อไหนน้องกิวเอามือไปจับได้เลยค่ะลูกโอ้ <laughs> ระวังระวังลูก
อุ้ยแข็งมาก
น้องแข็งแรงลูกอืมเดี๋ยวเขาออกดอกเต็มต้นแน่นอน
ใช่แต่
เอามาอีกสองถังลูก ให้เขาได้กินน้ำดีๆ
และนี่ก็คือผลงานของเราวันนี้ค่ะเราพรวนดินนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆดินมัลเบอรี่ เดี๋ยว ถ้าหนูช่วยอะไรพี่ๆเขาเนี่ย
ช่วยรดต้นไม้แต่
ช่วยรดต้นไม้
แต่รอทีก่อน
รอกี่ก่อน
โอ๊ย น้ำโดนหนู
<laughs> อ่าตรงนี้นะคะเพื่อนๆที่แม่ก้อยจะทำนะคะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะเป็นบ้านสวนค่ะเพื่อนๆจ๋าบ้านหลังน้อยๆนี่พี่โกกิขยันจริงๆเออ น้องกิ๋วรถเป็นไหมคะเนี่ย
เป็นค่ะ
เป็นสิคะ
โอ้น้ำใสจัง
น้ำใสจัง
รถไปก่อน
เขาเขาเป็นอะไรกันคะ พระเอกพระเอกประจำสวนค่ะเพื่อนเพื่อน ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์อย่าลืมอะไรคะพี่โกกิน้องกิ้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ
ค่ะมามีความสุขไปด้วยกันนะคะมาทำสวนนะคะด้วยกันค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ